ช่องแม่อ้อยพาดูค่ะมื้อนี้แม่อ้อยสิพามาเบิ่งบรรยากาศ หลังจากฝนตกค่ะ พายุเข้าน้ำเต็มไร่เต็มนาเลยค่ะหว่านข้าวลางเจ้าก็หว่านสองรอบสามรอบก็บ่ทันได้เป็นต้นข้าวอยู่ค่ะ นี่เหลือโตนชาวนาเกษตรกรเนาะค่ะ ทุ่งนี้ก็สิหว่านอยู่สองเทื่อแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่อ้อยสิพาย่างเบิ่งเรื่อยๆค่ะ เสียงน้ำโตนค่ะ เสียงน้ำโตนอยู่ใกล้ๆตาน้ำเดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งตาน้ำค่ะ อืม นี่จะเป็นรอบสามนี่แหละค่ะนี่ ที่น้ำมากค่ะบ่ทันได้หลายเดือนเพิ่งจะเดือนกรกฎาน้ำมากสามรอบแล้วค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง น้ำมาก น้ำมาก น้ำหลาก น่ากลัวมากเลยค่ะ เดี๋ยวนี้ข้าวคนเป็นข้าวอ่อนๆอยู่ค่ะ เอาบ่ทันได้ได้ ขังบ่ทันได้ ปล่อยอย่างเดียวค่ะนี่ เต็มเบิดทุกสาเลยค่ะ นี่พามาเบิ่งสามานี่ค่ะ ฝนตก ฝนตกสามรอบแล้วค่ะ ที่เฮ็ดให้น้ำมากน้ำหลากนี่ค่ะ น้ำก็เต็มสาเต็มห้วยเต็มหนอง นี่สาลูกใหญ่ที่สุดของแม่อ้อยค่ะ แม่อ้อยสิพามาชมบรรยากาศหลังฝนตกเลยค่ะ หลังฝนตก น้ำมากน้ำหลาก ต้นไม้ก็เขียวชอุ่ม ต้นสัก ต้นแม่มันก็เอาไปเฮ็ดประโยชน์แล้วค่ะ นี่ก็แตกกิ่งออกมาใหม่ มาเบิ่งข้าวแม่อ้อยค่ะ ข้าวปีนี้ก็ถือว่างามค่ะ งามโอเค อาจสิมีหญ้าแหน่ค่ะ อืมค่ะ มันเป็น ถือว่าเป็นเฮ็ด เฮ็ดนาไร่นี่เฮ็ด เฮ็ดใหม่ค่ะ หลังจากปีว่างหั้นบ่เฮ็ดปลูกเกษตร ปลูก อ่า ตะไคร้ ปลูกข่า บัดนี้ผลผลิตมันบ่เป็นที่พอใจก็เลยเฮ็ดเป็นไร่นาค่ะ ก็เลยเกรด เกรดใหม่ ก็เลยเป็นแบบพื้นที่ยังบ่ทันได้เสมอกัน ก็เลยเป็น เป็นมีหญ้าจักหน่อยค่ะ เป็นมีหญ้าจักหน่อยเพราะว่าน้ำบ่ฮอด น้ำบ่ฮอดเดี๋ยวพาย่างกลับคืนไปเบิ่งไร่อื่นค่ะ ปีนี้เพิ่งจะได้อัปเดตข้าว ข้าวนาของแม่อ้อยค่ะ ไปชมเรื่อยๆค่ะ บรรยากาศ ต้นไม้ใหญ่ นี่ก็เป็นสาค่ะ สาที่ใช้รถไถเกต เกตเป็นสาลูกน้อยๆค่ะ บ่เลิกก็จะประมาณห้าสิบเมตรได้ค่ะ เลี้ยงปลาค่ะ ถือว่างาม เป็นนาข้าวเจ้า เป็นนาข้าวเจ้า เจ้ามะลิ เออ เฮ็ดร่องไว้ค่ะ เฮ็ดร่อง ร่องให้น้ำบ่ไหลเข้า เพราะว่ามันเป็นทางน้ำค่ะ ให้มันไหลลงตา ให้ลงตาน้ำเลยค่ะ ลงไปในห้วย เดี๋ยวเราสิพาย่างชม อีกจักหน่อยค่ะ นี่ค่ะข้าวเจ้าก็สิประมาณ น่าจะถึงไร่อยู่ค่ะนี่ มีบัวด้วย บัวก็บ่ยาวค่ะ เพราะว่าน้ำบ่ได้เลิก ปลาดีใจได้เล่นน้ำ น้ำเต็มหนองเต็มคลอง เดี๋ยวพาดูค่ะ นี่ก็เป็นอีกไร่หนึ่งค่ะ เป็นไร่ข้าวเจ้า ก็ประมาณไร่กว่าๆเลยค่ะนี่ ไร่นี่ งาม เพราะว่าเฮ็ดหัวปีค่ะ ลางเจ้าก็น้ำท่วม รอบสองรอบสามก็ทันได้เป็นต้นข้าวอยู่ค่ะ ชีวิตชาวนา บ่รู้ว่ามันสิเกิดภัยธรรมชาติแบบใดขึ้นแหน่ ตอนใดแหน่ นี่ค่ะ ตามนี้ก็ปลูก ตะไคร้นำริม นี่ข้าวเจ้าค่ะ เจ้าหอมมะลิ น้ำก็เต็มไร่เต็มหนองเลยค่ะ ฝนตกขัง ขังน้ำได้เพราะว่าข้าวใหญ่แล้ว นี่ล่ะจ้ะ เดี๋ยวข้าวเหนียวเดี๋ยวแม่อ้อยสิขอถ่ายให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็คือนาข้าวเจ้าค่ะ แม่อ้อยเฮ็ดนาข้าวเจ้าอยู่ประมาณน่าจะสองไร่กว่าๆค่ะ ถือว่าโอเค ถือว่างามค่ะ ค่ะ คลิปนี้แม่อ้อยขอจบเพียงเท่านี้แล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชม เข้ามาติดตามค่ะ ฝากช่องน้อยๆของแม่อ้อยนี่เด้อค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ